สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ขอรีวิวน้ำฟักทองญี่ปุ่นนะคะ ตรา Veggio อืม ขวดก็สีสันน่ารักเลยนะคะ สี สีดูให้ feel เป็นฟักทองเนาะ ก็คือสีเขียวสีเหลือง แล้วก็เป็นแบบเอ่อเรียบๆนะคะ ดูแล้วแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะ มีภาษาญี่ปุ่นด้วยนะคะ อืม อ่านว่าอะไรไม่รู้อ่านไม่ออกเหมือนกันนะคะ โอเค ค่ะ ก็ อึ้งไป อึ้งไปนิดนึง พยายามอ่านภาษาญี่ปุ่นอยู่แต่ว่าอ่านไม่ออกนะคะ คืนอาจารย์ไปหมดแล้ว ก็ตัวนี้นะคะ พลังงานอยู่ที่ หนึ่งร้อย กิโลแคลอรี่นะคะ ถือว่า เอ่อ พลังงานไม่ ไม่ได้สูงนะ แล้วก็น้ำตาลอยู่ที่ สิบสี่ กรัมนะคะ โซเดียม หกสิบห้า มิลลิกรัม เดี๋ยวลองดูว่าน้ำตาล สิบสี่ กรัมเนี่ย มาจากที่เขาเติมหรือว่ามันมาจากตัวฟักทองเองนะคะ คือน้ำตาลที่เขาเติมลงไปเนี่ย เนี่ยนะ ชูการ์เนี่ยนะ อยู่แค่ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นไอ้น้ำตาลที่มันโชว์อยู่ตรงฉลากด้านหน้าเนี่ย คือมันเป็นความหวาน เป็นค่าน้ำตาลที่ เอ่อ มาจากตัวฟักทองนะคะ เนี่ยก็ดูที่รายละเอียดเชิงลึกก็ได้ที่ฉลากโภชนาการนะคะ จะเห็นว่า เอ่อ มันมี คือตัว ตัวฟักทองปกติมันก็มีความหวานอยู่แล้วนะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เอ่อ มี เนี่ยตามที่โชว์ไว้ข้างหน้าเลย มีโปรตีนด้วยนะ สอง กรัมนะคะ แล้วก็ เอ่อ ตัวมีใยอาหารด้วยนะ ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ใยอาหาร สาม กรัมนะคะ คิดเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ มีโซเดียม หกสิบห้า มิลลิกรัมนะคะ ตัวนี้ก็คือฟักทองที่ ที่เรารู้กันก็คือมันมีเบต้าแคโรทีนเนาะ มีอยู่ทั้งหมด สี่ร้อยสาม ไมโครกรัม ต่อไอ้ขวดเนี้ยนะคะ ขวดเนี้ยคือ สองร้อยหกสิบ มิลลิลิตร นะคะ ตัวนี้ผลิตที่บริษัทลานาอโกรนะคะ ลานาอโกรก็อยู่ที่เชียงใหม่นะ โรงงานนี้ก็ เอ่อ เคยไปหลายรอบอยู่เหมือนกันนะคะ สมัยที่ ที่ไปดูสินค้า ซึ่งที่เนี่ยผลิตสินค้าหลากหลายเลยนะคะ แล้วก็รับ โอ อี เอ็ม ด้วยนะคะ อันนี้แต่อันเนี้ยเป็นแบรนด์ของทางลานาเองนะคะ ซึ่งลานาเขาก็ทำอยู่หลายแบรนด์เหมือนกันนะ มีทั้งไอตัวถั่วแระญี่ปุ่นเนาะ ที่เห็นเป็นซองสีขาวๆ ดูแล้วแบบน่ารักน่ารัก เป็นรูปแบบถั่วยิ้มค่ะ ตัวนั้นก็เป็นของลานาอโกรเหมือนกันนะคะ นะคะ ลานาอโกรก็คือภาษาไทยก็คือลานาเกษตรนะคะ ก็อันนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อยู่ที่เชียงใหม่ค่ะ เนาะโอเค ถ้าใครสนใจอยากติดต่อ อยากจะ โอ อี เอ็ม สินค้าหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็โทรติดต่อไปได้นะคะ ไป Google ก็ได้นะคะ แล้วก็เอ่อ ก็คือเบต้าแคโรทีนเนี่ยมันมี มันมีประโยชน์อยู่แล้วแหละเนาะ ทั้งเรื่องด้านผิวพรรณ ด้านสายตาอะไรต่างๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาลอง มาลองชิมกันนะคะ โอ้ เนี่ย เพิ่งเห็นว่า เขาเขียนว่าเป็น Japanese Kabocha Juice นะคะ ก็ ตัวนี้ก็คืออ่านว่า juice อันนี้อ่านว่า Kabocha นะคะ โอเค ดีใจมากที่ อ่านออกแล้ว โอเค ทีนี้วิธีอุ่นของเขาเนี่ยง่ายมากเลย เขาบอกว่าเนี่ยค่ะ มีรูปไมโครเวฟอยู่ เขาบอกว่าปิดฝาให้สนิทนะ แล้วก็ไปวางขวดในแนวนอนนะคะ อุ่นที่ถ้าไมโครเวฟที่แบบ ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย วัตต์ อุ่นแค่ สี่สิบห้า วิ แต่ถ้า แปดร้อย วัตต์ก็ใช้ประมาณ หกสิบ วิค่ะ ก็ ตัวเนี้ยที่บ้านมีไมโครเวฟ เก้าร้อย วัตต์ ก็เดี๋ยวจะขออุ่นสัก ห้าสิบ วินาทีแล้วกันเนาะ ระหว่าง สี่สิบห้า กับ หกสิบ ขอใช้ที่ ประมาณ ห้าสิบ วินาทีนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือมัน มันเป็นแบบ พาสเจอไรส์นะ จะเห็นว่าวันผลิตกับวันหมดอายุเนี่ย อายุสินค้าอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ วันนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็น พาสเจอไรส์แน่ๆแหละ เพราะว่ามัน มันไม่ได้เก็บได้ได้นานมากนะคะ ถือว่ายังคงคุณค่าทางโภชนาการไว้ได้ค่อนข้างดีเลย เพราะว่าเป็นการให้ความร้อนที่ ไม่สูงมากนะคะ ก็เหมือนพวกนมพาสเจอไรส์เนาะ ก็จะมีประโยชน์มากกว่านมที่เป็นนม sterilize นะคะ ซึ่งนมพาสเจอไรส์มันก็จะเก็บได้ไม่นาน แต่นม sterilize เนี่ย เก็บได้เป็นปีเลยอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตนะคะ อันนี้ก็จะ เป็นพาสเจอไรส์ก็คือมีอายุสั้นกว่า โอเค งั้นเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งขอไป เอาไปไมโครเวฟแล้วเดี๋ยวมาลองดูหน้าตาแล้วก็รสชาติกันว่าเป็นยังไงนะ โอเคค่ะ อันนี้คือ ผ่านการไมโครเวฟมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ใช้เวลาไปประมาณหนึ่งนาทีนะคะ เพราะว่าตอนแรกใช้ ห้าสิบ วิเนี่ยเหมือนไม่ค่อยร้อนก็เลยเวฟต่ออีกนิดนึงนะคะ อันนี้ใช้ไมโครเวฟ เก้าร้อย วัตต์นะคะ เดี๋ยวจะเทให้ดูเพื่อที่จะได้ เห็นเห็น <coughs> ตัวเนื้อของสินค้าเนี่ยว่าเป็นยังไงนะคะ โอเค ก็เป็นฟักทองอะนะ สีแบบ ฟักทองเนี่ย ฟักทองจริงจัง ขอเขย่านิดนึง อืม สีสวยมากนะคะ มี มี เอ่อ เศษเศษติดอยู่ด้วยนะ ขอขออีกนิดนึง มีเบต้าแคโรทีนหลงเหลืออยู่นะคะ ขวดเขาดีมากเลยอ่ะ ขวดเขาคือแบบแข็งแรงดีมากนะคะ โอเค อืม เรียบร้อยนะคะ จะลองชิมดูนะ ก็ texture ก็มีความเข้มข้น นะ อยู่พอประมาณ อืม โอเคนะ มีรสหวานของฟักทองอ่ะ อืม ใช้ได้เลยนะคะ หวานแล้วก็ หวานแบบธรรมชาติ แล้วก็มีกลิ่นหอมของฟักทองนะคะ ก็ใครที่เป็นแบบว่า ฟักทอง lover ก็น่าจะชอบนะ ดูคือกินเข้าไปรู้เลยว่ามันดูมีความสุขภาพมาก เพราะว่ามันไม่ได้มีรสหวานของน้ำตาล อะไรที่แบบแสบคออะไรอย่างเงี้ยเลยนะ มันเป็นรสหวานธรรมชาติจากฟักทองค่ะ แล้วมันก็มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ อันนี้ถือว่าเป็น เป็นสินค้าที่โอเคเลยนะ ก็แนะนำนะคะ เอ่อ ถ้าใครตามดูคลิปเนี่ยก็จะรู้ว่าเหมือน เอ่อ ก่อนหน้านี้มีรีวิวตัวน้ำมันม่วงไปด้วยนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นน้ำฟักทองก็ โอเคเลยนะคะ อร่อยแล้วก็ทานง่ายหอมด้วยนะคะ อย่าลืมไป ลองหาซื้อชิมกันนะคะ ตัวนี้เอ่อซื้อมาจากดองกินะ แต่คิดว่าน่าจะมีขายที่ห้างอื่นๆด้วยนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่ามีที่ไหนบ้างลอง Google ดูก็ได้ว่าว่าสินค้าตัวนี้มีจำหน่าย ที่ไหนบ้างจะได้ไปหาซื้อมาชิมกันเนาะ โอเค งั้นขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย